สวัสดีครับ ในคลิปกล้องสัปดาห์นี้นะอาวัจะมาแชร์ทิปสำหรับใครที่อยากจะวิ่ง 5K sub 25 นาที ผมว่าเป็นเป้าหมายที่หลายคนอยากจะทำ มากกว่านั้นอาวัจะให้ดูกิจกรรมที่อาวัเพิ่งไปมาเมื่อวานวันเสาร์ที่กรุงเทพหลักข้อสุดท้ายนะ อันนี้ต้องดูต้องสุดท้ายนะอัลเบิร์ตจะมีอะไรใหม่ๆ ที่จะมาอีกไม่นานอยู่ในช่อง YouTube WILDFOX ก็คือ Training Plan ฟรีสำหรับทุกคนที่ดูช่อง WILDFOX โอเค การที่เราจะวิ่ง 5K นะ sub 25 นาทีมันเป็นเป้าหมายที่หลายคนมี ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่อยากจะวิ่ง sub 25 นะ ตอนนี้ คุณควรที่จะวิ่งระหว่าง 26 ถึง 28 นาทีครึ่งโดยประมาณ ถ้าคุณตอนนี้นะกำลังจะวิ่ง 30 นาที 30 นาทีบวก ผมว่าเป้าหมายที่คุณต้องตั้งใจก็คือที่จะวิ่ง sub 30 sub 29 ไว้ก่อน ถ้าคุณตอนนี้วิ่ง 27 นาทีครึ่ง 26 ครึ่ง อันนี้น่าจะเป็นคลิปสำหรับคุณมากๆ เพราะว่าเป็นเป้าหมายที่ยังเป็นไปได้อยู่ ถ้าจะเตรียมตัวดีๆก็โดยความที่อัลเบิร์ตวิ่ง 5K 18 นาที 50 อัลเบิร์ตมีคำแนะนำเยอะมากๆสำหรับใครที่อยากจะวิ่ง sub 25 มากกว่านั้นอัลเบิร์ตทำ YouTube Series กับน้องบิ๊กที่คุณไปดูได้ตรงนี้หรือตรงนี้จำไม่ได้ตรงไหน ที่น้องวิ่ง sub 25 5K ในครั้งแรกเลย แต่วันนี้เป็นวันที่อัลเบิร์ตจะไม่ไปวิ่งข้างนอกนะ เป็นวันที่ใน plan ของวันนี้ก็ต้องปั่นจักรยาน 3 ชั่วโมง แล้วตอนเช้าวันนี้ขี้เกียจอยากนอน นอนจนถึง 10 โมงเช้า เพราะฉะนั้นต้องปั่นจักรยานที่บ้าน 3 ชั่วโมงอยู่ในเทรนเนอร์ ว้าว สิ่งที่จะใช้วันนี้สำหรับปั่นจักรยานคือถุงเท้าของ Personal Best กางเกงปั่นจักรยานของ Team Jets เสื้อตัวนี้ที่มันบางๆ ดีเพราะว่ามันจะไม่ร้อนแล้วก็เหงื่อไม่เยอะ แล้วก็อันนี้สำหรับวัดโซนหัวใจ แล้วก็อีกหลักอย่างที่ต้องเตรียมก็คือรองเท้า จักรยาน อันนี้จะมีอิเล็กโทรไลต์เดี๋ยวก็ของกินเยอะๆ จากเซเว่นคาริโบ แล้วก็ผลไม้ dates กล้วย 2 อัน แล้วก็ ตรงนี้ในจักรยานจะมีคาร์โบไฮเดรตประมาณ 75 กรัมผ้าเช็ดตัว <laughs> หลายอย่างมากๆ พัดลม แล้วก็จะมีซองหน้าจอวันนี้ เพราะว่าอันนี้จะดูไตรกีฬาวันนี้มันมีงานแข่งที่อยากจะดู แล้วก็ตรงนี้จะมี Zwift เดี๋ยวให้ดู setup เวลามันเรียบร้อย แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยมากๆ เพราะว่าเมื่อวานไปกรุงเทพมาไปวันศุกร์กลับมาวันเสาร์ แล้วก็เหนื่อยๆ เพราะว่ามีอีเวนท์ที่ไปของ On Running กับ Team Jets เป็นอีเวนท์ที่ดีมากๆ สนุกมากเลยวันนี้มาทำเป็น pacer กับอีเวนต์ Jets กับ On Running สนุกมาก เบิร์ตวันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้มา City Run ครับ กับ
เพื่อน
ทีมกับ Jet Runner ครับ แล้วก็ทีม On ครับ
โอเค
แล้วก็มีสมาชิกนักวิ่งมากมายครับวันนี้
ประมาณ 40 คนเนาะ
เกินนะฮะ ก็อากาศดีครับวันนี้วิ่ง 10 โล ก็ดูบรรยากาศทุกคน enjoy
enjoy ดี
ธรรมชาติดูจากสีหน้านะครับ บอกว่าพี่เบาไปเบาไปเอาแรงกว่านี้หน่อย ดูจากหน้าเลยครับ ใช่ครับ
วันนี้ทุกคนก็จะมีโอกาสลองรองเท้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็วันนี้ทาง On นะครับ ก็มีรองเท้ามาให้ได้ลองกันด้วยนะครับ จะได้สัมผัส รู้ว่า On Cloud เนี่ยเป็นยังไง ความเบามันเป็นยังไงนะครับ ลองสัมภาษณ์นักวิ่งสักท่านนะฮะ
ก็ดีเหมือนกัน
อันนี้คุณป่วยครับ
รองเท้าที่เลือกวันนี้เป็นรองเท้าอะไรครับ
อะไรนะ Surfer Next ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เบาดีครับกระชับดีครับผม
กระชับดีเคยใช้รองเท้า On มาก่อนไหม
ใช่ครับ ตอนนี้ใช้ Monster One
แตกต่างไหมครับ
แตกต่างฮะ อันนี้รู้สึกจะกระชับกว่าครับ
กระชับกว่า
ข้างล่างมันจะ firm กว่า
Monster มันจะนิ่มกว่าใช่ไหม
ใช่นิ่มกว่า
มันจะเหมาะสมกับ long run มากกว่าอันนี้
ใช่ครับ
โอเค thank you
ครับ
วันนี้ใช้รองเท้าคู่ไหนครับ
ใช่อ๋ออะไรสักอย่าง
On Next ใช่ไหม Surfer
ใช่ครับใช่
Surfer Next เป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
รู้สึกแบบเป็นยังไง
รู้สึกแบบมันแน่นดี
มันแน่นดี ลองหาคนที่ใช้รองเท้ามันอัลเบิร์ตแต่อันนี้เป็นรุ่นใหม่ เป็นยังไงบ้าง
Speak Thai very
<laughs> Thank you.
Yeah, it's very good today.
Good, yeah.
ดีมากครับ
How about your shoes? เป็นยังไงบ้าง
นุ่มดีครับผมว่ามันดีกว่าตัว
นุ่มดี
Monster อีกในความรู้สึกผมนะ
อันนี้เป็น Monster Hyper นะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
นุ่ม ซ้อมน่าสบาย
ผมใช้มา 500 กว่ากิโลแล้วก็
หรอ
โอเคอยู่ ใช้ได้ดีมาก
เออ
เหมาะสมกับ
แล้วเวลาลงแข่งใช้ตัวไหนครับ
ใช้ Strike
Strike ตัวนี้
นี่ตัวนี้ผมจะใช้ตัวนี้แหละ
อ๋อ
ผมจะมีสองคู่ อันนี้เป็นสำหรับซ้อม อันนี้สำหรับแข่ง
อ๋อตัวซ้อมโอเค
ใช่ใช่
FC ใน YouTube
FC อ้าวเหรอ
ใช่
นี่ตัวด้วยเหรอเนี่ย วันนี้ใช้รองเท้า Strike ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อดีมากค่ะเด้ง
ดี เด้งดีนะ
เด้งดีค่ะ แล้วก็เบาด้วยค่ะ
เบาด้วยใช่ อันนี้มันจะ firm กว่าเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันจะนิ่ม รองเท้าคู่ไหนวันนี้
Yeah.
Next ใช่ไหม
Yeah. No I on
Surfer on Surfer ใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ no
มันเป็นยังไงบ้าง
มันคราวที่แล้วที่ treadmill
ครับ
treadmill มันจะกว้างกว่า อันนี้มันแคบ
อันนี้มันแคบกว่าใช่ไหม
แคบกว่าไม่รู้คนละรุ่น
อ๋อวันนี้วิ่งกี่โลแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้
8กว่าๆเนาะ ปกติไม่ได้ใช้นาฬิกาใช่ไหม
ใช้มือถืออย่างเดียว
อ๋อใช้มือถือ
แล้วก็ไอ้นี่
ที่วัดหัวใจ
หัวใจ
ดี
Last Sunday ก็ Police Run
โอ้ police run yeah
Half marathon
half marathon ว้าว เขาบอกว่าบรรยากาศดีนะ แต่จริงๆแล้วมันร้อนมากเลยที่กรุงเทพ ที่โคราชบรรยากาศดีกว่า อย่าบอกใครนะ อยู่โคราชลมเย็นกว่านี้นิดนึง ที่นี่มัน อยู่ในซาวน่า โคตรร้อน ชุดของปั่นจักรยานนะสำหรับหลายคนนะน่าจะแปลกๆนิดนึงนะ อย่าเพิ่งหัวเราะอาเบิร์ตนะ <laughs> โอเค ทิปแรกนะสำหรับใครที่อยากจะวิ่ง 5K sub 25 นาทีนะ ก็คือต้องเริ่มที่จะมี speed อยู่ในทุกๆสัปดาห์ ผมเห็นหลายคนที่น่าจะวิ่ง 25-35 นาทีนะ ที่ไปวิ่งแต่ละสัปดาห์ แล้วก็วิ่งเฉยๆ วิ่งน่าจะ 4-5 วันต่อสัปดาห์ แต่วิ่งเฉยๆ ไม่มี pace ไม่มี speed ไม่มีอะไรมากๆ แค่วิ่งสบายๆ แต่ถ้าคุณอยากจะวิ่ง pace 4.59 นะ sub 25 นาที คุณต้องเริ่มที่จะมีวินัยในการซ้อม speed นิดนึงจำเป็นต้องวิ่ง 200 เมตรเต็มที่ไหม ไม่จำเป็น แต่ควรที่จะมีทุกสัปดาห์ planning ที่จะช่วยให้คุณชินในการที่จะวิ่ง pace 4.50 โดยปกตินะอาจารย์แนะนำให้นักกีฬามี speed สัปดาห์ละ 2 วัน วันอังคารกับวันพฤหัส วันพุธกับวันศุกร์แล้วแต่ แล้วก็ใน2วันนี้นะ ในวันหนึ่งจะมี speed ที่สั้นๆ อย่างเช่น 400 เมตร 10 เที่ยว หรือว่าจะเป็น 800 เมตร หรือว่า 1K แล้วก็ในวันพฤหัสจะเป็น speed ที่มันยาวกว่า น่าจะวิ่งเป็นไมล์3ครั้ง น่าจะวิ่ง 1 กิโล4ครั้งอะไรประมาณนั้น แล้วก็อันนี้สิ่งที่จะทำให้วิ่งแบบนี้นะ จะทำให้เราชินกับการที่จะวิ่งใน pace ที่เราอยากจะวิ่งในวันแข่ง เพราะว่าถ้าเราวิ่ง easy ตลอดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้ สร้าง speed เพียงพอนะครับ แล้วก็วันอื่นที่เหลือนะ ที่ไม่ใช่วันที่วิ่ง speed ก็วิ่ง easy วิ่ง long run ก็ได้เหมือนกัน มี session หนึ่งนะที่เอาไปแนะนำให้ทุกคนทำนะใครที่อยากจะวิ่ง sub 25 นาทีนะ นั่นคือคุณจะวิ่ง 3 ครั้ง 1 ไมล์ 1 ไมล์ก็คือ 1.6 กิโลนะครับ วิ่ง 3 ครั้งหรือ 4 ครั้ง 1 ไมล์ทำไมต้องเป็น 1 ไมล์อัลเบิร์ตเพราะว่า 3 ไมล์เท่ากับ 5 กิโล เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถที่จะวิ่ง 3 ไมล์ใน pace 450 แล้วก็พักระหว่างไมล์พัก 2 นาที แล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยๆ ทุกสัปดาห์ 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 จะมีวันหนึ่งที่ pace 450 เป็น pace ที่สำหรับคุณวิ่งกำลังจะวิ่งสบายๆ เป็น pace ที่ไม่ได้รู้สึกมันจะอ้วกตลอดเวลา เป็น pace ที่รู้สึกแบบมันกำลังดีอ่ะ แล้วก็ในวันที่คุณจะไปแข่ง คุณจะมั่นใจในตัวเองที่คุณจะอยู่ใน pace นี้ได้ โอเค นี่คือ setup ของอัลเบิร์ตของวันนี้นะ ตรงนี้กำลังจะดูไตรกีฬา E100 ตรงนี้ก็จะมี Zwift ที่เราจะปั่นจักรยาน 3 ชั่วโมงก็ต้องมีอะไรให้ดู เพราะว่าถ้าไม่ก็ตายแน่นอน แล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับนักวิ่งทุกคนนะนั่นก็คือ long run เพราะว่า 5K มันเป็น อีเวนท์ที่เป็น endurance เพราะฉะนั้นคุณยังต้องมี long run เหมือนเดิม long run สำหรับนักวิ่ง 5K ควรที่จะวิ่งเท่าไหร่ก็ จะแล้วแต่คน แต่ ผมว่า 10K 12 13 กำลังดี ถ้าเป็นมือใหม่น่าจะยังไม่ถึง แต่ค่อยๆไปถึงจนถึง 13 14K เยอะสุด ก็เป็น สร้าง endurance ที่ดีมากๆ การที่จะวิ่ง 5K นะมันเป็นอีเวนท์ที่ ไม่ว่าเราจะวิ่งเร็วแค่ไหน มันต้องมี endurance เยอะแต่นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะเวลาปั่นจักรยานที่บ้านแบบนี้ ปกติไม่ได้มีช่องหน้าจอนะ ปกติมีอันเดียว อันนี้กำลังจะดูไทรอันนั้นนะกำลังจะปั่นจักรยาน นี่คืออัลเบิร์ตเอง ชั่วโมงหนึ่งเรียบร้อยเหลืออีก 2 ชั่วโมง คิดว่าจะพักสัก 5 นาที เพราะว่าถ้าผมพูดไปเรื่อยๆ ระหว่างปั่นจักรยานคุณน่าจะฟังไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นจะพยายามให้พูด ชัดเจน นอกจากที่คุณจะมี speed สัปดาห์ละ 2 วันนะ คุณควรที่จะมี easy run ประมาณอีก 2 วัน แล้วก็วันอาทิตย์ long run ถ้าคุณจะมี plan นะ สมมติคุณจะมีแข่ง 5K อีก 8 สัปดาห์ คุณก็วาง plan จากสัปดาห์ที่แข่งถอยหลัง แล้วก็พยายามที่จะมี long run ยาวที่สุดประมาณ2สัปดาห์ก่อนที่จะแข่ง แล้วก็ วาง planning ของแต่ละสัปดาห์มันก็จะง่ายง่ายดี เพราะว่ามันมีแค่ Easy Run 2 วัน วิ่ง Interval 2 วัน แล้วก็วิ่ง Long Run อีก 1 วัน ถ้าคุณอยากจะมี Strength Training เข้ายิมก็เป็นอีก 1 วัน หรือว่าอีก 2 วันก็ยังดี การที่จะวางแผนสำหรับ 5K นะ มันไม่ได้ยากมาก การที่จะวางแผนของแต่ละสัปดาห์ แต่สำหรับหลายคนนะที่อาจจะวางแผนตัวเองไม่ได้ อีกไม่นานตัวนี้อาบัตกำลังจะทำอยู่ตรงนี้ประมาณหลายเดือนอยู่ที่อาบัตกำลังจะทำเวลามีเวลาว่างอาบัตกำลังจะทำ training plan สำหรับคุณ training plan สำหรับระยะ 5K 10K แล้วก็ 21K แล้วก็จะมี plan สำหรับมือใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะเป็น advanced นิดนึง แล้วก็ plan พวกนี้นะตอนนี้ว่าเตรียม 5 plan แล้วจะฟรีสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลด อยากจะไปใช้ก็ทำสบาย แล้วก็เอาไว้ยินดีมากๆ แต่ตัวนี้อย่างหนึ่งที่เหลือก็คือตัวนี้เอาไว้ทำเรียบร้อยเป็นภาษาอังกฤษ อย่างหนึ่งที่จะเหลือก็คือเอาไว้ต้องเอาไปแปลเป็นภาษาไทย เพื่อที่จะง่ายขึ้นสำหรับคุณ แต่ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าให้ training plan พวกนี้นะมันไม่ใช่โดยเฉพาะสำหรับผมนะ เพราะว่า training plan มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้พอดีกับทุกคน มันเป็นอะไรที่มันแบบ general สำหรับหลายคน แต่ไม่ได้พอดีสำหรับทุกคน ก็ถ้าคุณอยากจะให้ training plan ที่มันพอดีกับคุณนะเอาไว้เป็นโค้ชวิ่ง แล้วก็ถ้าอยากให้เอาไว้เป็นโค้ชวิ่งก็ติดต่อเอาไว้ได้ใน IG ได้เลย แล้วก็ราคาแต่ละเดือนมันก็ไม่ได้แพงมากๆนะผมว่าผมจะดูแลคุณทุกอย่างจะทำ training plan โดยเฉพาะสำหรับคุณ ถ้าจำเป็นต้องคุยอะไรทุกวันคุยได้ไปเรื่อยๆ การที่จะมีโค้ชมันก็เป็นอะไรที่มันจะมีข้อดีเหมือนกัน เอาไว้เคยทำคลิปที่จะวางลิงก์อยู่แถวนี้เช่นกัน ถ้าคุณอยากจะไปดูคุณสนใจ ตอนนี้ปั่นจักรยาน 2 ชั่วโมงแล้ว เหลืออีกชั่วโมงเดียว Let's go โอเค อย่างหนึ่งสุดท้ายนะสำหรับใครที่จะไปวิ่ง 5K sub 25 นาทีนะ อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือคุณต้อง pace ตัวเอง หลายคนบอกว่าคุณควรที่จะวิ่ง 2 กิโลสุดท้ายเร็วที่สุด แต่ผมว่าถ้าคุณอยากจะวิ่ง sub 25 นะ คุณควรที่จะวิ่ง pace นิ่งๆตลอด ก็คือ pace 50 หรือว่า 4.50 นิ่ง ๆ ไปตลอดคุณจะสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณพยายามที่จะออกเร็วมาก แล้วก็ปังตอนสุดท้าย ถ้าคุณจะออกช้ากันไป เดี๋ยวก็ไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ออก pace ที่มันนิ่ง ๆ ตลอด ฉะนั้นเอาจะปั่นจักรยานอีกชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็เราจะสรุปคลิปนิดนึง แล้วก็จะให้ดู training plan ที่อาวัตกำลังจะสั่งที่จะให้ฟรี มันจะเป็นประมาณไหน โอเคเรียบร้อย 3 ชั่วโมง 45 วิ 94 กิโล จริงๆแล้วถ้าปั่นจักรยานอยู่นอกบ้านน่าจะสนุกมากกว่านี้ แต่ถ้าอยู่ใน training plan ก็ต้องทำให้ได้ โอเค เรียบร้อย เราจะไปอาบน้ำแล้วก็เราจะคุยกันเรื่อง training plan นิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูพื้นฐานมันจะเป็นยังไง training plan แล้วก็เราจะสรุปคลิปของวันนี้
3 days later.
กำลังจะตัดคลิปอยู่เมื่อกี้นะกำลังจะตัดคลิปของสัปดาห์นี้แล้วรู้สึกว่าอัลเบิร์ตพูดหลายเรื่องมากๆอะยังจะมีอีเวนต์ On ปั่นจักรยาน sub วิ่ง sub 25 นาทีสำหรับ 5K รู้สึกว่ามันหลายอย่างเหลือเกินขอโทษด้วยเป็น vlog ที่มันมัวตัวนิดนึง แล้วก็ตอนนี้จะมาสรุปทุกอย่างนิดนึง ข้อที่1นะสำหรับใครที่อยากจะวิ่ง 5K sub 25 นาที วิ่ง interval สัปดาห์ละ 2 ครั้งสำหรับวันอังคารนะ interval จะสั้น 400 เมตร 800 เมตร แล้วก็เวลาที่เราจะพักมันจะนาน สมมุติคุณวิ่ง 400 เมตรใช่ไหมวิ่ง 400 เมตร 2 นาทีคุณก็พัก 2 นาที เท่ากันกับที่วิ่ง วิ่งเท่านั้นก็พักเท่านั้น แล้วก็พยายามที่ pace จะอยู่นิ่ง ๆ ตลอดเวลา วันที่เราวิ่ง speed นะ เป็นวันที่เราจะวิ่งเร็วกว่า pace 5K นิดนึง ถ้า pace 5K ของเราอยากให้เป็น 4.59 วันอังคารเราจะวิ่ง 450 เป็น pace ที่เร็วกว่า เพื่อให้ร่างกายมันเริ่มชินกับการที่จะวิ่งเร็ว แล้วก็วันพฤหัสจะเป็นวันที่เราจะวิ่ง interval ที่นานกว่าที่ยาวกว่า อย่างเช่น 1K 1 ไมล์ 2K อันนี้เป็น interval ที่เราจะไม่สามารถที่จะวิ่ง pace 5K เราจะวิ่ง pace ที่ช้ากว่า 5K ช้ากว่าเท่าไหร่อัลเบิร์ตก็ผมว่านะ ถ้าเป้าหมายของเราเป็น sub 25 นะ ผมว่าจะวิ่ง pace 515 หรือว่า 52 pace ประมาณนี้ ระหว่างนี้จะเป็น pace ที่จะรู้สึกว่ายังวิ่งได้อยู่ 1 ไมล์หรือว่า 2K แล้วก็ทีนี้โดยความที่เราจะวิ่ง pace ที่ช้ากว่า pace 5K ของเรานะ การพักผ่อนมันจะสั้นกว่า เราจะพักประมาณ 2 นาที วิ่งอย่างเช่น 3 ครั้ง 1 ไมล์ แล้วก็วิ่ง 1 ไมล์ 8 นาทีกว่า เราจะพักแค่ 2 นาที ไม่ได้พัก 8 นาทีนะ การพักผ่อนจะสั้นกว่า แล้วก็ในเวลาที่เราพักผ่อนนะ ถ้าคุณสามารถที่จะ jog เบาๆ มันจะดีมากๆ ไม่ใช่นั่งแบบนี้ ตาย ถ้าเราสามารถที่จะ jog เบาๆนะ จะดีมากๆ เพราะว่าร่างกายจะได้แบบ body ระหว่างเราวิ่ง อันนี้มันจะดีมากๆ แล้วก็วันอื่นที่เหลือก็วิ่ง easy ที่เหลือหมดเลย แล้วก็วันอาทิตย์ long run อย่างหนึ่งที่ผมแนะนำนะใน long run สำหรับทุกคนที่ผมทำมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น ก็คือใน long run สมมุติคุณจะวิ่งวันนี้ 11 กิโลคุณจะวิ่ง 10 กิโล easy สุดๆ โซน1โซน2 สบายๆ แล้วก็ในกิโลสุดท้ายที่คุณจะเริ่มเหนื่อยๆ ในกิโลสุดท้ายคุณต้องวิ่งเร็วกว่าเดิม pace ที่มัน tempo กว่า ถ้าคุณวิ่ง long run pace 6 กิโลสุดท้ายอยากให้วิ่ง pace 52 วิ่งเร็วกว่าเยอะ แต่ไม่ใช่เต็มที่นะ แต่อยากให้วิ่งเร็วกว่าเยอะ อันนี้จะสอนให้ร่างกายมันวิ่งเร็วเวลาร่างกายมันเหนื่อยนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่เมื่อกี้ลืมบอก ก็คือ วันที่เราจะวิ่ง easy run นะ ถ้าคุณสามารถที่จะหลังจากวิ่ง easy run เสร็จวิ่ง easy 30 นาที วิ่งเสร็จปุ๊บทำ stride เลย เพราะว่า stride มันจะช่วยในการวิ่งฟอร์มสวยๆ แล้วก็จะสอนให้ร่างกายลบขาสูง แล้วก็จะสอนให้ร่างกายใช้ขาเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้มันจะมีประโยชน์มากๆ ในการที่จะวิ่ง 5K ที่เร็วมาก โอเค ตอนนี้อัลเบิร์ตจะเลิกพูดแล้วก็จะให้ดู training plan ตัวอย่าง training plan อันหนึ่งที่อัลเบิร์ตกำลังจะเตรียมนะครับ โอเค จากที่เห็นตรงนี้อัลเบิร์ตมีรูปภาพใน backdrop ที่สวยมากๆ ที่ถ่ายที่งานพัฒนาไตรอัตลอน รูปภาพนี้ ว้าว อยากจะพรินแล้วก็ไป เฟรมเลยบนรูปภาพที่แบบงามมากๆเลย <laughs> โอเค อันนี้เป็น training plan ที่อัลเบิร์ตทำมานะหนึ่งจะมี 5K สำหรับ new runner คนที่เพิ่งเริ่มวิ่งเลยศูนย์เริ่มจากศูนย์เลย โอเค หลังจากนั้นก็จะมี 5K สำหรับคนที่อยากจะวิ่ง sub 25 หรือว่าอยากจะวิ่ง sub 30 เป็นคนที่จะเริ่มวิ่งมี mileage สัปดาห์ละ 20-30 กิโลนะครับ เป็นคนที่ professional กว่าแล้ว เป็นคนที่วิ่งมานานนิดนึงพอสมควร แต่ยังไม่ใช่ advanced นะครับ advanced ยังทำไม่เสร็จ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น 8 สัปดาห์นะ แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้จะเป็น 10K 12 สัปดาห์สำหรับมือใหม่สำหรับคนที่เพิ่งวิ่ง 5K แรกสำเร็จ แล้วก็อยากจะไปวิ่ง 10K อันนี้จะเป็น training plan สำหรับอยากจะทำ step ไปวิ่ง 10K แรก อีกอันหนึง อันต่อไปจะเป็น 10K สำหรับคนที่เก่งๆแล้วสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการวิ่ง 10K แล้วก็อยากจะทำให้เพิ่มระดับหนึ่ง อันนี้จะมี session ที่ดีมากๆ จะมี interval สัปดาห์ละ 3 วัน จะเป็น training plan ที่โหดกว่า เพราะฉะนั้นนะคนที่อยากจะเตรียมทำ training plan นี้ต้องมีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ต้องรู้จักวิ่ง mileage เยอะขึ้น เพราะว่า long run ของแต่ละสัปดาห์จะ 70 นาที 80 นาที อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายกอง 10K ยังจะเหลืออันหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นสำหรับคนที่ยังปานกลางอยู่ คนที่อยากจะวิ่ง sub 50 อะไรประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายอันนี้มีแค่อันเดียวสำหรับ 21 กิโล ก็จะมี 12 สัปดาห์เตรียม 21K สำหรับคนที่ ปานกลาง ทุกคนที่อาจจะคนที่วิ่ง 10K มานานแล้วก็อยากจะย้ายไปวิ่ง 21 กิโล training plan นี้มันจะเหมาะสมดีมากๆ มันที่บอกเมื่อกี้นะ training plan พวกนี้นะเหมือนอัลเบิร์ตออกแบบสำหรับ general public สำหรับทุกคนมันไม่ใช่สำหรับคุณโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นอาจจะบาง training plan มันไม่ได้พอดีกับคุณ คุณต้องปรับอะไรบางอย่างนะครับ แต่เป็นเบื้องต้นที่จะช่วยให้คุณ รู้จักกันที่จะ สร้าง training plan ของตัวเอง นะครับ แล้วถ้าคุณบอกว่าอัลเบิร์ตผมไม่อยากจะสร้าง plan ของตัวเอง แล้วก็ไอ้พวกนี้มันไม่ได้เป๊ะสำหรับผมเท่าไหร่นะ ทำยังไงก็ ติดต่ออัลเบิร์ตได้เลยอัลเบิร์ตเป็นโค้ชวิ่งก็อัลเบิร์ตสามารถที่จะทำ training plan โดยเฉพาะสำหรับเป้าหมายของคุณ นะครับ ถ้าสมมุติคุณอยู่ใน moment ที่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีโค้ชที่จะมีนี่นู่นนั่นนะไม่เป็นไร ก็ทำ training plan แบบนี้จะดีมากๆ แล้วก็จะฟรี 100%ในวิดีโอนี้อัลเบิร์ตพูดว่าน่าจะ10รอบแล้วที่ training plan จะฟรี แต่ว่าอยากจะบอกนะ <laughs> แล้วก็จากที่เห็น เดี๋ยวจะให้ดูอันหนึ่งเลือกอันไหนดีเนาะจะให้ดีอันนี้โอเค 5K 8 สัปดาห์ โอเคใน training plan ของอันนี้จะมีรูปภาพของ WILD FOX ตัวแรกๆ 5K Boost Training Plan 8 สัปดาห์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการอธิบายนิดนึงแต่ละอย่างตัวนี้ยังแปลเป็นภาษาไทยไม่ได้หมดเลย แล้วก็จะมีคลิปนิดนึงที่เป็นคลิปแนะนำแล้วก็จะมีแต่ละสัปดาห์ สัปดาห์ที่ 1 มีอะไรบ้าง สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 ไปเรื่อยๆ อันนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวจะแปลให้ แล้วก็สัปดาห์ที่ 4 5 6 แล้วก็จนถึงสัปดาห์ที่จะแข่ง แล้วก็สุดท้ายก็จะมี congratulations อันนี้แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยว ต้องรออีกไม่รู้จะนานแค่ไหน แต่ว่าต้องรออีกสักพัก โอเค ผมหวังว่าคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่คุณได้เป็นประโยชน์นิดนึง แล้วก็ได้สนุกสนานกับการมั่วทั่วที่เอาแต่คลิปแบบนี้ที่ไปทุกที่เลย เพราะว่าชีวิตของเราเป็นแบบนี้ไปมั่วทั่วบางทีมันแบบมันไม่ได้นิ่งๆเท่าไหร่ แล้วก็หวังว่าได้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ มากกว่านั้นถ้ามีใครที่มีเป้าหมายที่จะวิ่ง sub 25 นะ ก็วาง คอมเมนต์อยู่ด้านล่างเลย แล้วก็บอกเอาไว้ด้วย ถ้ามีทิปอะไรพวกนี้ที่ช่วยคุณได้ก็มาเล่าประสบการณ์ให้อัลเบิร์ตฟังด้วย แล้วก็สุดท้ายนะ ถ้ามีใครที่บอกว่าอัลเบิร์ตอยากให้ติดตามคลิปแบบนี้ แต่สำหรับคนที่อยากจะวิ่ง sub 30 หรือว่า sub 20 ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคำแนะนำหรือว่ามีคำถามอะไรสำหรับอัลเบิร์ตก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้วก็เราจะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผม บาย